ทำขอบรีดขอบเข้าขอบคลิปนี้เลยจ้า ก่อนอื่นเราก็ตัดผ้าเคมีมาก่อนเนาะ ตัวนี้เราใช้หนึ่งนิ้วนะคะ เราก็ตัดใหญ่หนึ่งนิ้วเลย ยาวๆไว้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้อง อ่า เผื่อเย็บ แล้วตัวนี้เราใช้เคมีกาวเนาะ เราก็เลยจับกาวเนี่ยหงายขึ้นนะคะ กับผ้าด้านผิดนะคะ ผ้าด้านผิดเนี่ย วางผ้าด้านผิดหงายขึ้น แล้วก็เอากาวหงายขึ้นเหมือนกัน แล้วก็วางล้ำกันประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บ ผ้ากาวให้ติดกับ ผ้าขอบนะคะ เย็บยาวๆไปก่อนเลยเนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นขอบอมนะคะ จากนั้นเราเอามารีดนะคะ เราเอามารีดเราก็จับ พับด้านกาวเนี่ยไปหาผ้านะคะ ไปหาผ้าขอบโดยที่ให้สันทบของผ้าเนี่ยชนกับขอบเคมีพอดี ถ้าหากว่าเราใช้เป็นผ้าแข็งขอบเราก็ต้องแตะแป้งเปียกนิดนึงนะคะ รีดครั้งที่หนึ่งได้แล้วเราก็มารีดครั้งที่สองโดยการพับ เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้สันทบ ของผ้าให้เคมีเนี่ยชนสันทบของผ้าเหมือนเดิม ค่อยๆรีดไปนะคะ ค่อยๆจับแล้วก็ค่อยๆรีดไปนะ เปิดเตาให้ร้อนใช้ไอน้ำกดอัดลงไปเลย พอเราเสร็จขั้นตอนที่สองแล้วเราก็รีดพับอีกทีหนึ่งนะคะ โดยให้ผ้าเนี่ยชนกับ ขอบที่เรารีดครั้งที่สองเสร็จแล้วเห็นไหมคะ แบบนี้ดึงมาแบบนี้นะคะ ดึงมาให้ชน พยายามดึงให้ชนนะ อย่าให้เหลือนะคะ พอรีดเสร็จแล้วเราก็พับยัดเข้าไปตรงกลางแบบนี้ ก็รีดอีกทีนึง การรีดขอบเนี่ยสำคัญนะคะ ถ้าหากว่าเรารีด ไว้สวยงามแล้วเนี่ยเราจะเข้าขอบง่าย ถ้าหากว่าเรายังรีด ขอบที่ยื่นด้านล่างเล็กๆใหญ่ๆเนี่ยจะทำให้เราเข้าขอบยาก จากนั้นเราก็จะมาเข้ากับตัว ผ้าถุงสำเร็จที่เราเย็บไว้นะคะ เช็ครอบเอว ตัวนี้เอวสามสิบสอง แล้วเราก็เย็บตัดหัวขอบหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ดึงกลับออกมา ดึงกลับออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปอมกับ ตัวงานนะคะ เราจะเย็บใช้ตัวกระโปรงหรือตัวผ้าถุงสำเร็จยัดเข้าไปประมาณหนึ่งเซนนะคะ ให้ยื่นให้ขอบยื่น ออกไปประมาณหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่ง เผื่อว่าลูกค้าเนี่ยเอวใหญ่ขึ้นจะได้มีเนื้อขอบให้ขยายออก ใช้กระดาษรองเย็บตัวนี้เราอมเลยนะคะ เสียบตัวกระโปรงเข้าไปตรงกลางขอบแล้วเราก็ คิ้วด้านบนขอบเลย ถึงบอกว่าขั้นตอนการรีดขอบสำคัญเนาะ ถ้าหากว่าเรารีดขอบแล้วขอบเล็กๆใหญ่ๆเวลาเรามาเข้าแบบนี้มันจะแก้ยากนะคะ เราต้องดูตอนรีดให้เรียบร้อยเลยนะคะ พอจะสุดเราก็ตัดแบบนี้เลยนะคะ เราเช็คที่ตัวอย่างเดียวนะ ให้เอวได้สามสิบสองแล้วเราก็มาเข้าขอบให้ได้ โดยที่เราไม่ได้เช็คที่ขอบตัวนี้ วิธีการทำขอบมันมีหลายวิธีนะ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะคะ เนี่ยด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เรารีดขอบพอดีชนพอดีเนี่ยเขาก็จะแลบออกมาสวยแบบนี้นะคะ ไม่มีเล็กๆใหญ่ๆ แล้วเราก็มาดูด้านนอกนะคะ เช็ครอบเอวอีกครั้งหนึ่งว่าได้ไหมสามสิบสองนะคะ เป็นขอบตรงนะคะ เราก็เลยใช้แค่หนึ่งนิ้วนะ ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะค้ำเอวแล้วก็จะเหลือด้านบน อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ สามสิบสอง ผ้าตัวนี้เป็นผ้าเก่าแล้วเขาให้มันเลาะตัดเป็นผ้าถุงป้ายนี่ก็จะได้ประมาณแบบนี้ ผ้าไม่พอนะคะ ก็เอาผ้าพื้นเนี่ยมาต่อด้านในแบบนี้ ตรงขอบที่เราเข้าก็แบบนี้นะคะ เกล็ดก็จะเยอะ